รู้สึกปลอดภัยก็
โอ้พี่อย่าถือ ผมจับได้ผมกวาดจริงถ้าไปแก๊ปมันจะอมก่อน
เก็บเพราะว่ามันถึงขนาดนี้กูลุกแล้วกูลุกแล้ว
เดินหนี
เดี๋ยวไปเข้าน้ำ
เขาอยากเที่ยว พอได้เปิดมาแล้วก็อยาก
เอานะไม่มีกลิ่น บางคนบอกไม่มีกลิ่นวันนั้นไปอยู่คนลุงก็บอกมันไม่มีกลิ่นนะนี่ ลุงอยู่มาตั้งนานเข้าป่างูไม่มีเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ลุง นะครับลุงแค่มีมะนาวบีบใส่กระเป๋าไว้เนี่ยวันนั้นให้แกลองมานั่งบีบกัน แผลแม่เบี้ยอย่างนี้ง่ายครับ
ดอกสวยนะ
เสร็จแล้วหาอะไรหนักๆทับไว้ถ้าไม่มีปุ๊บ
เอาไปทำใส่ขี้เกลือทำบั้งไฟ ทำบั้งเขาทำบั้งไฟไอ้พวก
เจ็บปาก
เขาอยากได้เสียงเพราะผมมีภาพและเสียงไม่มี <laughs> เขาอยากได้เสียง
ว่า ลูกปืน
สังเกตไหม นี่ครับไม่มีครับ บางคนบอกกรรมฐานปอ มีถังด้วยนะครับหนึ่งใบกวาดครับแล้วกดครับเอาใส่เลย ง่ายไหมง่าย เนี่ยฮะแตะปลายหางครับสะกิดปลายหางครับเป็นการเร่งให้เขาเข้าขวด ถ้าเป็นเบี้ยครับ เสร็จแล้วใส่ไปเลย สิ่งที่ได้ครับบ้านที่ไม่ถูกกับเราครับ เนี่ยหางมันเข้าเอง นะครับหางถ้ามีไม้อะไรเขี่ย กดครับใส่ถังครับ ใส่ถังครับใส่ถังเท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  เอาไปเอาไปเทไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปตรงกลาง ใส่แล้วกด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  เรียบร้อยครับไป เริ่มเวียนหัวแล้ว เยี่ยมครับอีกมือหนึ่งเสียบอีกมือหนึ่งกดจิ้ม ปรากฏเป็นเหาบนพริบตาที่ฉับ พอตกปุ๊บมันหลุดมันหลุดเสร็จแกกำเสร็จเอาถุงพลาสติกใส่หัวครับ พอกมันก็อ่อนแรงก็คืออยากจะหนีนะ ก็อีกแขนด้วย แรงไม่มี มันมีไม่ได้เป็นขวางแก้ว เอา
ขาย ขาย
นัด
เออใช่เออ ไม่ต้องไปช่วยนะถ้าเข้าไปแล้ว
ปล่อยเขาบอกปล่อยอย่างเดียว
เห็นไหมครับ
เรียบร้อยครับโอเค ครับใครมีคำถามไหมครับ